สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Smart Lifestyle นะครับกับรายการดีๆแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนลดการอักเสบจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมครับน้องเก๋ครับแล้วก็วันนี้นะครับสาระดีๆในรายการมีอะไรบ้างครับที่จะนำเสนอต่อผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับสำหรับรายการ Smart Lifestyle ในวันนี้นะคะ ช่วงที่หนึ่งนะคะพี่เป้ช่วง Anti Aging New เนี่ย เก๋ก็จะนำความรู้ที่เกี่ยวกับโรคภาวะลำไส้รั่วค่ะพี่เป้
ลำไส้รั่วโหน่ากลัวมากเลยครับเป็นยังไงครับน้องเก๋
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันวันนี้นะคะว่าภาวะลำไส้รั่วเนี่ยคืออะไรนะคะ
โอ้โห ครับ ครับและช่วงที่สองครับ
ค่ะสำหรับในช่วงที่สองเนี่ยช่วง Healthy Lifestyle เนี่ยเก๋ก็จะมาบอกกับพี่เป้ค่ะว่า เราจะทำยังไงคะที่จะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ป้องกันภาวะลำไส้รั่วค่ะ
อืมจะดูแลตัวเองจะแนะนำวิธีการดูแลเอ่ออย่างไรให้กับผู้ชมทางบ้านใช่ไหมครับและช่วงที่สามไม่อยากจะบอกว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับสายโทรศัพท์นะครับโทรเข้ามาที่สอบถามจากพี่เยอะมากเลยนะครับว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากดีไซน์รูปหน้าอยากดูดีนะครับแล้วก็บอกว่าเสาร์นี้จะมีไหมพี่บอกแน่นอนมีแน่นอนครับในเรื่องของการดูแลรูปหน้านะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับทำให้เราดูดีได้ย้อนวัยกลับไปสักห้าหกปีน้องเก๋ชอบไหม
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ครับผมนะครับแน่นอนมีอยู่แล้ววันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปร่วมพูดคุยกับอาจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐครับผู้เชี่ยวชาญประจำรายการกันเลยนะครับ พี่หมอสวัสดีคร
ค่
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ะ
พี่หมอครับเมื่อกี้น้องเก๋เขาเกริ่นเขาอ่ามาบอกว่าในเรื่องของภาวะลำไส้รั่วอยากทราบจังเลยพี่หมอฟังดูก็ดูน่ากลัวนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อสาเหตุของภาวะลำไส้รั่วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็อาการมันเป็นแบบไหน
อ่า อืม อืม
และอีกเรื่องหนึ่งวิธีการรักษาเนี่ยมารักษาแบบไหนครับพี่หมอ
อ่า โอเคนะครับ ภาวะลำไส้รั่วเนี่ย หลายคนก็อาจจะเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกนะครับซึ่งภาวะนี้นะครับ
ครับ
มันเป็นความผิดปกติในการทำงานของลำไส้นะครับ
อืมครับ
ไม่ใช่โรค
ครับ
นะครับนะซึ่งบางทีเนี่ย
ไม่ใช่โรค
เอ่อ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ศัพท์ว่าอะไรนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เพราะว่า leak มันมาจาก leaky gut
ครับ
leak leak เนี่ยมันแปลว่ารั่วหรือซึมนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดลำไส้รั่วเนี่ย บางคนก็อาจจะนึกถึงลำไส้ทะลุ
ทะลุเป็นรูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่
เพราะถ้าลำไส้ทะลุเป็นรูขนาดนั้นเนี่ย
ไหมคะ
ครับ
ต้องไปผ่าตัดแล้ว ไม่งั้นตายแน่
ครับ ต้องเย็บเลยเออ
ใช่นะครับนะ แต่ลำไส้อันนี้มันไม่ใช่เป็นรูทะลุ แต่ว่าผนังลำไส้เนี่ย เอ่อ มันมี มันมีการรั่วซึมของ ของรอยต่อของผนังเซลล์
ครับ
ทำให้สารพิษต่างๆมันถูกดูดซึมเข้าไปในลำไส้ได้นะครับนะ
อื ม
ซึ่ง เอ่อ เราจะบอกว่ามันซึม มันก็เดี๋ยวกลัวว่าลำไส้ซึมดูเหมือนมันซึมเศร้ายังไงก็ไม่รู้
มันซึมเศร้า
เออ
ก็ไม่ใช่อีก
ค่ะ
ดูหมองเลย
นะครับ ใช่ ดังนั้นพี่ก็เลยคิดว่าเอารวมกันเลยแล้วกันลำไส้รั่วซึม
ครับ
ซึมไม่
ไส้รั่วซึม
<laughs>
แต่รั่วก็ไม่ใช่ ซึมก็ไม่เชิงอะไรเงี้
อ่าฮะ
ค่ะ
ยนะเอารวมเข้าด้วยกันนะครับภาวะนี้เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
มันเป็นภาวะที่เกิดจากความผิดปกติของระบบ
ครับ
เอ่อ ทางเดินอาหารของร่างกายนะครับ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ใน เอ่อ ลำไส้ของเราเนี่ย เราต้องนึกก่อนนะครับว่า คนหลายคนไม่ค่อยให้ความสำคัญ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญเปรียบเทียบเหมือนเป็นรากของต้นไม้นะ
อืม
รากของต้นไม้หมายความว่าต้นไม้ที่เราเห็นเอ่อเติบโตสวยงามเนี่ยนะครับ ต้องมีรากที่ดี
ค่ะ
คนส่วนใหญ่เวลาเรามองเนี่ยเราจะมองใบมองกิ่งมองดอกมองผล แต่ไม่มีใครมองถึงราก เพราะหนึ่งเราไม่เห็นมันด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราต้องรู้ว่าต้นไม้บางต้นนี่นะครับเอ่อดอกใบกิ่งสวยงามเลย แต่พอเราซื้อมาปลูกที่บ้านเราปรากฏว่าตาย
ครับ
ตายเพราะว่ารากมันเน่า
เพราะว่ารากไม่แข็งแรงใช่ไหมคะค่ะ
อ่ารากมันเน่าใช่ไหม เอ่อซึ่งถ้ารากมันเน่าเนี่ยไอ้ที่เราเห็นสวยงามเนี่ยมันเป็นวันเนี้ยวันข้างหน้ามันก็อ่าสลายไปนะครับ
ค่ะ
แต่บางต้นเคยเห็นไหมเวลาต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
นะมันมีแต่ไอ้ไอ้ลูกตุ้มห่อรากเอาไว้ แล้วมีแต่กิ่งแง่งขึ้นมาเฉยๆนะตอนซื้อมานี่แบบโอ้โหเอามาปักนี่เหมือนเหมือนเหมือนไม้เหมือนไม้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอ่อแขวนเสื้อผ้าอะไรเลยนะ
เหมือนอะไรสักอย่างค่ะ
ครับ
ครับนะแต่พอทิ้งไว้สักสองสามเดือนมันแตกดอกแตกหน่อแตกกิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารากมันดี
ครับ
อืม
นะถ้าเราเปรียบเทียบอย่างนี้นี่นะครับต้นตัวเราเนี่ยนะครับรากของเราก็คือลำไส้ของเรานั่นแหละมัน
ค่ะ
ครับ
มีหน้าที่ดูดซึมไอ้ที่เรากินกินกันเข้าไปเนี่ยบางทีห่วงแต่ของที่กิน
ครับ อืม
แต่ไม่ได้ดูว่าไอ้ลำไส้ของเรามันดูดซึมเอาไป
ลำไส้เรา
ครับ
ใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะเนี่ยกว่าเราจะเห็นเป็นดอกผลเอ่อเอ่อผิวพรรณหน้าตาสุขภาพของเราเนี่ยมันก็เริ่มมาจากรากของเรา
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเอ่อคนหลายคนเนี่ยนะครับหรือทางเอ่อแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับเราเริ่มโดยเฉพาะแพทย์ชะลอวัยดีกว่านะครับเราเริ่มให้ความใส่ใจกับลำไส้ของคนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แทนที่จะไปใส่ใจแต่หัวใจปอดตับไตสมองนะ
อืมค่ะ
ลำไส้นี่นะครับเป็นอวัยวะแฝงเร้นซึ่งนำมาถึงสุขภาพเอ่อมหันตภัยใกล้ตัวโดยที่เราคาดไม่ถึง
ไม่ถึงอืม
ลำไส้นี่คือเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
เรื่องใหญ่นะครับอ่ะพี่จะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับเราทานอาหารเข้าไปเกิดการเคี้ยวนะครับแล้วก็ไปย่อยในกระเพาะอีกส่วนหนึ่งนะแล้วก็มีน้ำย่อยจากตับอ่อนมาย่อยแล้วก็เกิดย่อยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็ดูดซึมเข้าไปนะครับผนังลำไส้ตรงส่วนลำไส้เล็กเนี่ยนะครับนะมันเป็นผนังลำไส้ที่เอ่อมันมีการขดขดขดกันพื้นที่มันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเรายืดออกเนี่ยมันจะเป็นเซลล์เดี่ยวๆเรียงร้อยต่อกันนะครับมันทำหน้าที่เป็นด่านสำคัญมากเลยก็คือทำหน้าที่ในการเป็นตัวคัดกรอง
อืม
อืมครับ
สิ่งแวดล้อมภายนอกกับภายใน
ค่ะ
ครับ
นะฟังดูแล้วอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคือพี่ต้องบอกว่าสมมุติว่าของที่อยู่ในจานเนี่ยเป็นของข้างนอกเรากินเข้าไปในตัวเราเรานึกว่าเอ้ยมันเข้าไปในตัว
ค่ะ
อืม
เราแล้วอ่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่มันจะเข้าไปสู่เอ่อเอ่อหัวใจปอดตับไตเนี่ยมันต้องผ่านด่านที่สองก็คือผนัง
อืม
อืมค่ะ
ลำไส้เรานี่แหละอ่านะครับเปรียบเทียบมันเหมือนตมเลย
ลำไส้ ครับ
นะครับนะคือเรากินเข้าปากไปเหมือนเอ่อเอ่อนักท่องเที่ยวเนี่ย
อ๋อค่ะ
ครับ
บินบินอยู่บนเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ
ผ่านน่านฟ้าเท่านั้น
โอ้โ
อ๋อ
อ่าผ่านน่านฟ้าเท่านั้นนะ
ฮพี่หมอช่างเปรียบเทียบเสียแบบ อื้อฮือ
แล้วพอมาจอดที่ที่ที่เอ่อสุวรรณภูมิเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ มันก็ต้องมาผ่าน
มา
ต้องมาผ่าน
ด่านตม
มาคัดกรอง
ตมก่อน
ก่อนค่ะ
อีกอา
อ่าว่านะที่จะเข้าได้หรือเข้าไม่ได้บางคนเข้าไม่ได้ก็ต้องถูกส่งออกกลับไปใหม่อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ อา ตีกลับ เขาเรียกตีกลับไปเลย
ใช่ ดังนั้นถ้าเราเปรียบเทียบผนังลำไส้ของเราเหมือนตม
ครับ
ค่ะ
อ่านะครับมันก็ทำหน้าที่อ่ามาทำไงเอาพาสปอร์ตเอาวีซ่ามา
มาจ็อบก่อนนะผ่านไหม
ดูอ่าเข้าได้อันนี้
ค่ะ
อ่า
เข้าได้เหมือนกันเลยนะครับเรากินอะไรเข้าไปเสร็จปุ๊บนี่นะครับมันแค่เข้าไปเข้าอ่าส่วนหนึ่งนะแต่จะดูดซึมเข้าได้ไหมอยู่ที่ผนังลำไส้ของเราให้เข้าหรือไม่ให้เข้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ดังนั้นผนังลำไส้มีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ
อันที่สองอะไรที่มีโทษฉันเอาออกอ่ะไอ้นี่มียาเสพติดอ่ะไอ้นี่มีโรคติดเชื้ออ่ะไอ้นี่นำเข้าพืชผักเอ่อสัตว์สดอะไรที่ต้องห้ามไม่ให้เอาเข้าคัดกรองออกไปนะครับ
อืม อืม
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นลำไส้มีหน้าที่สำคัญสองอย่างอันนี้นะครับก็คือว่าเอ่อดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์สอง
แล้วก็คัดของไม่ดีออกไป
ใช่นะครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งตัวมันเนี่ยเป็นเซลล์นะครับเรียงร้อยต่อกันแล้วนึกถึงกำแพงเมืองจีน
ครับ โอ้โหยาวมากเลย
นะครับก็จะมีอิฐบล็อกเรียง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 
ครับ
ค่ะ
เรียงเรียงกันไปใช่ไหมไอ้ตัวเซลล์เนี่ยก็จะทำหน้าที่คัดกรองนะแล้วไอ้ตัวระหว่างอิฐบล็อกเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันสนิทนะเชื่อมต่อกันสนิทแล้วมันก็จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้สารพิษสารเคมีต่างๆวิ่งเข้ามานะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือแกไม่ผ่านการคัดกรองแกก็เข้ามาไม่ได้ด้วยอ่านะครับปรากฏว่าไอ้เซลล์ผนังลำไส้อันนี้มันเกิดปัญหา
อืม
ค่ะ
ปัญหามันคืออะไรรู้ไหมมันอักเสบ
ครับ
มันอักเสบก็คือมันป่วยมันก็บวมขึ้น
อืม อ๋อ ส่งผลให้มันบวมขึ้นเลย
อ่าอักเสบก็คือมันบวมเซลล์มันก็บวมเปื่อยมันเหมือนมันป่วยอะนะครับนะมันก็หนึ่งการดูดซึมก็ไม่ดี
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
สองไอ้รอยต่อระหว่างผนังเซลล์เนี่ยมันก็แยกออกจากกัน
คือที่เคยชิดกันอยู่นะคะค่ะ
ใช่ที่กันอยู่มันก็แยกออกจากกันพอแยกออกจากกันปุ๊บมันก็มีรูโหว่
ครับ
อ๋อ
พอมีรูโหว่เสร็จแล้วเป็นยังไงไอ้สารที่ไม่เคยเข้าได้มันก็ผ่านรูทางนี้เข้ามาได้
ครับ
อ๋อก็เหมือนคนวิ่งหนีผ่านด่านตม
อ๋
เออมันเหมือนเราไปยืนเราไป
เข้าไป
อ
ยืนรอคิวตมอ่ะน่าเบื่อไงกูให้มีรูอันนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ฉันไม่ผ่านแล้วฉันเข้าทางนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละแล้วนี่ก็คือปัญหานี่คือภาวะลำไส้รั่วซึมถามว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับเออเราไปหาพบแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาตรวจเจอไหม
ไม่น่าจะเจอนะยากครับ
ไม่เจอเพราะว่าเวลาตรวจเนี่ยเขาอะไรเขาส่องกล้องดูส่องกล้องดูเห็นรูรั่วนี่ไหมไม่มันรู
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมคะ
เล็กนิดเดียว
ฮะ
มันเหมือนกับว่ากำแพงเมืองจีนมันมีรอยรั่วเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ถ้าเอาน้ำฉีดเนี่ยเอ่อเอ่อมันจะต้องไม่มีน้ำทะลุใช่ไหมแต่
ค่ะ
ครับ
นี่คือน้ำฉีดเข้าไปปุ๊บมันมีน้ำซึมติ้ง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 
อืม
อ๋อค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองเราไม่เห็นกำแพงเมืองจีนมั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 นแยกออกจากกันนะ
ค่ะ
นะมันไม่ได้แยกเป็นรูโหว่ใหญ่ขนาดนั้นนะ
มันอาจจะเป็นรูเล็กๆช่องเล็กๆอ่าครับ
ใช่มันยังดูเป็นกำแพงเมืองจีนเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่ว่าพอเอาน้ำฉีดพ่นเข้าไปถึงเห็นมีน้ำซึมไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกว่ามันเป็นการผิดปกติในการทำงานเราเรียกว่า
ครับ
functional change นะครับ
ครับ
Functional change ค่ะ
ซึ่งเราเอ็กซเรย์ก็ไม่เห็นกลืนป้งกลืนแป้งไม่เห็นอะไรเลยนะครับลักษณะลำไส้ปกติเหมือนทุกอย่างไม่มี
ครับ ครับ
ค่ะ
แผลในลำไส้ไม่มีลักษณะเป็นมะเร็งไม่ใช่
อืม
ซึ่งโรคแบบนั้นเนี่ยไปรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
แต่ในแพทย์ของการชะลอวัยเนี่ยเราพบว่าการทำงานมันผิดปกติ
ค่ะ
นะแต่รูปร่างมันยังปกติอยู่นะครับแต่เมื่อทดสอบการทำงานเรา
ครับ
ค่ะ
พบว่ามันรั่วซึม
ค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างนี้เราจะทดสอบการทำงานของลำไส้ของเราได้ยังไงล่ะคะ
นะครับ เขาก็ให้กลืนน้ำตาลลงไป
อื
นะ
อ๋อมีวิธีใช่
ม
มีวิธีกลืนน้ำตาลลงไปแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยน้ำตาลบางตัวจะต้องดูดซึมผ่านเข้ามาได้แล้วก็ไปตรวจในปัสสาวะ
ไหมคะค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะต้องเจอนะถ้าเราไม่เจอแปลว่ามันดูดซึมไม่ได้
ค่ะ
อ่านะครับแปลว่าไอ้เซลล์เนี่ยมันบวมแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
อันที่สองมีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งซึ่งร่างกายเราดูดซึมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งเราตรวจเรากินน้ำตาลนี้เข้าไปแล้วไปตรวจปัสสาวะ
อืม
ก็ไม่เจอน้ำตาลตัวนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปแล้วเราไปตรวจปัสสาวะเจอไอ้น้ำตาลตัวนี้แปลว่าอะไร
มันวิ่งหนีเข้าไปได้คุณหมอ
แกโผล่มาได้ยังไงอ่าแกโผล่มา
<laughs>
ค่ะ
ได้ยังไงอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
เออครับ
วิธีการทดสอบมีนะครับแต่ว่าไม่สามารถตรวจสอบเอ่อทำโรงพยาบาลทั่วไปอันนี้เป็นแลบ
ค่ะ
ครับ
พิเศษของชะลอวัย
อ๋อค่ะ
เฉพาะเลยนะครับ
เท่านั้น ใช่ครับซึ่งตรวจการทำงานได้
อืม
ครับ
นะครับเราก็จะรู้ภาวะลำไส้รั่วซึม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อมันมีปัญหาแบบนี้อาการคืออะไรรู้ไหม
อาการเป็นแบบไหนครับคืออยากทราบเหมือนกัน
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนึ่งเราก็จะขาดสารอาหารที่จำเป็นโอ้กินซะอย่างดีเลยกินหูฉลามกินพระกระโดดกำแพงกินอะไรอย่าง
อืม อืม
ค่ะ
ดีปรากฏว่าดูดซึมเข้าไปไม่ได้
ไม่มีอะไรเข้าไปเลยแถมยังมีสิ่งไม่ดีเข้าไปอีกต่างหากค่ะ
ไม่เกิดประโยชน์ ใช่แล้วอันที่สองสารพิษที่เข้าไปนั่นแหละเข้าไปแล้วไปไหน
ครับ ตกค้างอยู่
มันก็ไปสะสมในเซลล์บางทีก็มีอาการเป็นผื่นไร้สาระนะครับบางทีก็จะเป็นบางคนเนี่ยที่ที่ที่พี่เจอคือเป็นสิวอักเสบเรื้อรังในผู้ใหญ่
อ๋อ อ๋อ
สิวนี่ก็เกี่ยวกับลำไส้ด้วยเหรอคะ
อ่า ใช่เคยได้ยินไหมครับว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเป็นสิวเนี่ยนะเอ่อเพราะว่ากินของมันกินเอ่อ
ครับ
อาใช่ค่ะ
ช็อกโกแลตกินของหวานกินน้ำตาลบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อกินเข้าไปแล้วทำให้หน้ามันมัน
อืม อะฮะ
ถามว่าจริงไหมนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันนะกินของมัน
อา
กินของมันหน้าก็จะมัน
หน้ามันกินช็อกโกแลตหน้ามัน
เออใช่
ใช่ค่ะ
แต่เอ่อแพทย์ผิวหนังไม่เชื่อเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ถามว่าเกี่ยวกันไหมกินแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆแต่ว่าไม่ได้อธิบายด้วยว่ากินเข้าไปปุ๊บไอ้ช็อกโกแลตไอ้ของหวานของมันเนี่ยทำให้หน้ามัน
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันไปทำให้เกิดภาวะลำไส้รั่วซึมมากขึ้นสารพิษเข้าไปสะสมมากขึ้น
โอ้โฮ อืม
ค่ะ
ภูมิต้านทานผิวก็ลดลง
อืม
นะครับแล้วผิวก็เลยอักเสบง่ายขึ้นต่างหากนะครับถามว่าเกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันแต่เกี่ยวกันตรงลำไส้
อืม
ตรงลำไส้ค่ะ
โอเคไหมครับนะแล้วนอกจากนี้แล้วนี่นะครับภาวะลำไส้รั่วซึมนี่นะครับก็อาจจะนำมาซึ่งผื่นแพ้ง่ายผื่นผิวหนังอะไรที่ว่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็เรื่องของท้องอืดในลำไส้เนี่ยอาจ
ครับ ครับ อืม โอ้เป็นอยู่เหมือนกัน
ท้องอืดมีลมมีแก๊สเยอะซึ่งคนสูงอายุเป็นเยอะแล้วก็นึกว่าระบบ
เป็นเรื่องธรรมดา
อะ
ย่อย
ระบบ
ฮะ
ไม่ดีใช่นะครับแต่หารู้ไหมว่าลำไส้
ย่อยไม่ดีค่ะ
นี่แหละภาวะอ๋อ
รั่วซึมไปแล้วใช่นะครับรวมไปถึงบางทีไอ้สารแปลกปลอมนั้นเข้ามามันไปกระตุ้นให้เกิดภูมิต้านทานทำลายมัน
อืม
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนมันไม่เคยเข้ามาภูมิต้านทานก็ไม่เกิดพอมันเข้ามาปุ๊บภูมิต้านทานทำลายมันทีนี้ถ้าไอ้สารตัวนั้นหน้าตาเหมือนเซลล์เราภูมิต้านทานนั้นทำลายไอ้สิ่งแปลกปลอมนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บมันเห็นอะไรหน้าตาเหมือนอย่างนี้มันก็ทำลาย
ค่ะ ก็ทำลายหมด
มันก็ไปทำลายเซลล์เราด้วย
อืม ครับ
เราเชื่อว่าโรคหลายๆโรคที่อธิบายด้วยแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้อย่างเช่นโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างเอส
ครับ
แอล อี รูมาทอยด์เนี่ยยังหาสาเหตุอะไรไม่เจอ
ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับไอ้ลำไส้รั่วซึม
อาจจะเป็นเรื่องของภาวะลำไส้รั่ว
นี่หรือเปล่า
อืม
ใช่นะครับแล้วเราพบว่าเมื่อไปรักษาภาวะลำไส้รั่วซึม
อ๋อครับ
ค่ะ
อาการของโรคเหล่านี้ดีขึ้น
ครับ
นะครับนั้นเนี่ยโรคผิวหนังอย่างเช่นสะเก็ดเงินนะครับหรือว่า
ครับ
seb derm seb derm มันจะเป็นขุยๆ
อ๋อที่เป็นขุยๆ
คุยๆค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับภาวะลำไส้รั่วซึมเหล่านี้ด้วยเป็นต้น
อ๋อ ครับ แล้วมีการรักษาไหมครับอย่างเงี้ย
มีมีวิธีการรักษานะครับ
ครับ
ค่ะ
วิธีการรักษาคือต้องไปป้องกันนะครับ
ครับ
ป้องกันค่ะ
ไม่ให้เกิดมันเกิดการอักเสบเมื่อกี้มันเริ่มต้นจากเซลล์ลำไส้อักเสบ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งไอ้เซลล์ลำไส้อักเสบเนี่ยนะมันมีสาเหตุเยอะมากเลยมันอักเสบจากอะไรเอ่อเอ่อมีเชื้อรา
ครับ ครับ
นะซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเวลาหมดแล้วนะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเล่าเรื่อง
โอ้ย
ค่ะ
เชื้อราเนี่ยนะเชื้อราในลำไส้เนี่ยมันเจริญเติบโตมันก็พ่นพิษใส่ผนังลำไส้ผนังลำไส้ก็บวมอักเสบ
ครับ
ค่ะ
เคี้ยวอาหารเร็วอาหารไม่ย่อย
ครับ
อืม
กรดหรือน้ำย่อยในอาหารมันน้อยเกินไปนะมันก็ทำให้เอ่ออาหารมันย่อยได้ไม่ดีอาหารก็หมักหมมอยู่ในลำไส้โอ้เยอะแยะจิปาถะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
การอดนอนความเครียดกินยาปฏิชีวนะเพราะฉะนั้นภาวะลำไส้รั่วเนี่ยเกิดได้บ่อยมากในคนปกติธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับเจอเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งเรื่องราววันนี้โอ้โหเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
หมดละไว้ไปฟังสัมมนาของน้องเป้เขาละ
ค่ะ
โอ้ครับก็
กัน
ค่ะ
เอ่อต้องเรียนเชิญท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ กับสาระดีๆแบบนี้นะครับ ความรู้แบบดีๆแบบนี้นะครับ ในเชิงของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ เราจัดงานประชุมสัมมนาที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คนะครับ วันที่ ยี่สิบ เดือนมีนานี้ครับ ที่จะถึงนี้รีบจองกันเข้ามานะครับ เพราะรับแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านเท่านั้นนะครับ ราคาบัตร สองร้อย บาทถ้วนครับน้องเก๋
สองร้อยทำไมถูกอย่างนี้ล่ะคะพี่เป้
ถูกแต่ว่าเราได้อะไรไหม เราได้ชีต เราได้เนื้อหา เราได้ข้อมูลต่างๆ นำกลับไปดูแลตัวเอง
ค่ะ
น้องเก๋ไปไหมล่ะ
ไปสิคะแล้วเรื่องราวล่ะคะพี่เป้มีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
นะไป เรื่องราวนะครับในงานเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องพูดคุยกันในเรื่องของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพการลดการอักเสบจากภายในนะน้องเก๋
ค่ะ ค่ะ
น้องเก๋ก็ควรดูด้วยแหละ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องของ Smart Makeover นะครับ ดีไซน์ในแบบฉบับของตัวคุณนะครับ ทำให้คุณดูดีแบบไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เปลี่ยนรูปแบบของคุณย้อนวัยกลับได้ ห้าถึงสิบ ปี ไม่เชื่อต้องไปพบกันในงานนะครับนะและช่วงหน้าน้องเก๋
ค่ะ
น้องเก๋มีอะไรที่จะนำเสนอให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้ทราบดี
ค่ะค่ะสำหรับในช่วงหน้านะคะช่วง Healthy Lifestyle เนี่ยเราก็จะมาดูกันสิคะว่าจากที่พี่หมอเนี่ยนะคะได้บอกเรามาแล้วว่าลำไส้รั่วคืออะไรเราจะมาดูกันว่าสุขลักษณะแบบไหนที่จะทำให้ลำไส้ของเราแข็งแรงแล้วก็ป้องกันการเกิดลำไส้รั่วค่ะ